สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนค่ะ ได้เวลามาเรียนคณิตศาสตร์กับครูจิตกันแล้วนะคะ พร้อมหรือยังคะอ้าววันนี้เราจะมาเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่สอง การบวกจำนวนนับสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินเก้ากันนะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การรวมจำนวนสองจำนวน อ้าวเรามาฝึกกันเลยค่ะ เรามารวมจำนวนสองจำนวนกันก่อนเลยนะคะ เด็กๆเห็นไก่ด้านหน้าไหมคะว่าครูจิตมีไก่กี่ตัว ช่วยครูจิตนับหน่อยค่ะ อ่า นับไก่กันก่อนเลยค่ะ นับค่ะ หนึ่ง สอง ครูจิตมีไก่กี่ตัวคะ ใช่ค่ะ มีไก่สองตัว ครูจิตแทนด้วยเลขสองนะคะ ด้านหลังค่ะ นับไก่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ด้านหลังมีไก่สามตัว ครูจิตเขียนแทนด้วยเลขสามนะคะ อ่า มาอ่านด้านล่างด้วยกันเลยค่ะ สอง รวมกับ สาม เป็น เป็นอะไรคะเด็กๆ สอง รวมกับสาม เป็นอะไร เราคิดหาคำตอบได้อย่างไร เราอาจจะใช้วิธีการนับต่อหรือนับรวมทั้งหมดเลยก็ได้ อ่ะ เราช่วยกันมานับจำนวนทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งสองกลุ่มเรานับรวมกันเลยค่ะ นับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่าสองรวมกับสามเป็นอะไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะ เป็นห้านั่นเอง เยี่ยมมากค่ะ เราก็เขียนแทนด้วยเลขห้านะคะ อ่า อ่านว่า สอง รวมกับสาม เป็นห้า เยี่ยมมากค่ะ มาดูต่อกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นปลาไหมคะ ครูจิตต้องการรวมปลาสองกลุ่ม ว่าได้จำนวนเท่าไหร่ เราเริ่มจากการนับปลากลุ่มที่หนึ่งกันก่อนเลยค่ะ นับค่ะ หนึ่ง ด้านหน้ามีปลาเท่าไหร่ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีปลาสามตัว ครูจิตเขียนแทนด้วยเลขสามนะคะ เวลานับ เราใช้ปลายดินสอแตะลงไปได้นะคะ นับด้านหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ด้านหลังได้ห้าตัวก็เขียนแทนด้วยเลขห้าค่ะ อ่า มาอ่านด้านล่างพร้อมกันค่ะ สาม รวมกับห้านะคะ สาม รวมกับห้า เป็นเท่าไหร่ อ้าว เราอยากรู้คำตอบว่าสาม รวมกับห้า เป็นเท่าไหร่ ถ้ามีภาพเราก็สามารถนับจำนวนภาพทั้งหมดรวมกันได้เลยค่ะ อ่า นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แสดงว่าสามรวมกับห้าเป็นอะไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะ เป็นแปด เยี่ยมมากค่ะ อ่านอีกครั้งค่ะ สามรวมกับห้าเป็นแปด เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ ไปดูต่อกันเลยนะคะ เห็นลูกโป่งไหมคะ กลุ่มหน้ากับกลุ่มหลัง อยากรู้ว่าลูกโป่งสองกลุ่มรวมกันได้เท่าไหร่ทำอย่างไรนะ ก็เริ่มนับจากลูกโป่งกลุ่มแรกกันก่อนเลยค่ะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม ด้านหน้ามีลูกโป่งสาม จำนวนสาม เราเขียนแทนเลขสามลงไปเลยค่ะ ได้ไหมคะ ต่อไปกลุ่มหลังนะคะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม ด้านหลังก็มีลูกโป่งสาม เขียนแทนด้วยเลขสามค่ะ อ่า เราอยากรู้ว่ามีลูกโป่งทั้งหมดเท่าไหร่ สาม รวมกับสาม เป็น เป็นเท่าไหร่ เราก็เอาสามกับสามมารวมกัน โดยเราก็นับลูกโป่งจำนวนทั้งหมดกันเลยค่ะ ว่าได้เท่าไหร่นะคะ ช่วยครูจิตนับด้วยนะคะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แสดงว่าสามรวมกับสามเป็นอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เป็นหก คนที่ตอบครูจิตนี่เก่งมากนะคะ เวลาเรียนเด็กๆต้องฝึกคิดและฝึกตอบนะคะ นักเรียนจะได้เป็นคนเก่งค่ะลูก อ่ะ ไปดูต่อกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นดอกไม้ของครูจิตไหมคะ ครูจิตอยากรู้ดอกไม้ทั้งหมดมีเท่าไหร่ เราก็นับรวมกันเลยค่ะ เริ่มจากการนับดอกไม้กลุ่มแรกก่อนนะคะว่ามีเท่าไหร่ หนึ่ง อ่า นับเลยค่ะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ด้านหน้ามีดอกไม้จำนวนห้าดอก เขียนแทนด้วยเลขห้าค่ะ ด้านหลังล่ะ มีดอกไม้จำนวนกี่ดอกคะ นับค่ะ หนึ่ง สอง ด้านหลังมีจำนวนสองดอก เขียนแทนด้วยตัวเลขสอง ห้า รวมกับ รวมกับสอง เป็นนะคะ เป็นอะไร เราก็นับดอกไม้ทั้งหมดกันเลยค่ะ โดยเอาห้ารวมกับสองนะคะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง ดังๆเลยค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แสดงว่า ห้า รวมกับ สอง เป็นอะไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะ เป็น เจ็ด เราก็เขียนแทนด้วยเลขเจ็ดเลยค่ะ อ่านอีกหนึ่งครั้งค่ะ ห้า รวมกับ สอง เป็น เจ็ด เยี่ยมมากค่ะ ไปดูต่อกันเลยค่ะ อ้าว เด็กๆเห็นตุ๊กตาไหมคะ ข้อนี้มีข้อความบอกด้านล่างมาด้วย เรามาฝึกอ่านกันเลยค่ะ พี่มีตุ๊กตาห้าตัว น้องมีตุ๊กตาหนึ่งตัว สองคนมีตุ๊กตาทั้งหมดกี่ตัว อ่านอีกหนึ่งครั้งนะคะ พี่มีตุ๊กตาห้าตัว เราวงไว้เลยค่ะ มีห้าตัว น้องมีตุ๊กตาหนึ่งตัว วงไว้เลยค่ะ หนึ่งตัว สองคนมีตุ๊กตาทั้งหมดกี่ตัว แสดงว่าต้องเอาตุ๊กตาของพี่กับของน้องมานับรวมกันใช่ไหมคะ อ่า เรามาช่วยกันนับเลยค่ะว่าตุ๊กตาของพี่ห้าตัวกับของน้องหนึ่งตัว รวมเป็นตุ๊กตากี่ตัวนะคะ ช่วยครูจิตนับด้วยค่ะ เวลานับเราอาจจะใช้ปลายดินสอแตะลงไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ้าว ได้แล้ว สองคนมีตุ๊กตาทั้งหมด กี่ตัวคะ เด็กๆตอบครูจิตได้ไหมคะ ใช่ค่ะ สองคนมีตุ๊กตารวมกัน ทั้งหมด หกตัว เราก็เขียนแทนลงไปเลยค่ะ เลขหกนะคะ เยี่ยมมากเลย ห้ารวมกับหนึ่งเป็น หก ได้คำตอบว่า สองคนมีตุ๊กตาทั้งหมด หกตัวนะคะ เด็กๆ เยี่ยมมากค่ะ มาดูต่อกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นแก้วน้ำไหมคะ อ้าว แก้วน้ำมีสองสี มีน้ำอะไรบ้างเอ่ย มาอ่านดูสิ น้ำมะนาวสองแก้ว น้ำส้มห้าแก้ว มีน้ำผลไม้ทั้งหมดกี่แก้ว อ่านซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ น้ำมะนาวสองแก้ว คุณจิตวงเลขสองนะคะ น้ำส้มห้าแก้ว มีน้ำผลไม้ทั้งหมดกี่แก้ว มีน้ำผลไม้ทั้งหมดกี่แก้ว เราก็ใช้วิธีการเอาน้ำมะนาวนับรวมกับน้ำส้มใช่ไหมคะ ใช่แล้ว เราต้องมานับรวมกัน ว่าสองรวมกับห้าเป็นเท่าไหร่นะคะ อ่า มานับกันเลยค่ะ เริ่มจากน้ำมะนาวเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ได้แล้วเจ็ดแก้ว แสดงว่าน้ำมะนาวสองแก้วกับน้ำส้มห้าแก้ว รวมเป็น เจ็ดแก้ว มีน้ำผลไม้ทั้งหมดเจ็ดแก้วนั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆเข้าใจไหมคะ การนับรวม นับรวมอาจจะใช้วิธีการนับต่อหรือนับทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ อ้าว มาดูต่อกันเลยค่ะ อ่านข้อความด้านล่างนะคะ มีรูปภาพประกอบให้นักเรียนด้วย แม่ไก่หนึ่งตัว เด็กๆเห็นแม่ไก่ไหมคะ กับลูกไก่สามตัว มีไก่ทั้งหมดกี่ตัว อ่านอีกหนึ่งครั้งค่ะ แม่ไก่หนึ่งตัว ติดวงกลมไว้นะคะ กับลูกไก่สามตัว มีไก่ทั้งหมดกี่ตัว แสดงว่าเราก็มานับจำนวนไก่ทั้งหมดกันใช่ไหมคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว พร้อมหรือยังเอ่ย อ่า พร้อมแล้วไปนับกันเลยค่ะ มีไก่ทั้งหมดกี่ตัวนะคะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แสดงว่ามีไก่ทั้งหมด สี่ตัว เยี่ยมมากค่ะ มีไก่ทั้งหมดสี่ตัว แม่ไก่หนึ่งตัวกับลูกไก่สามตัว รวมกันกลายเป็นไก่ทั้งหมดสี่ตัว เด็กๆเข้าใจไหมคะ ช่วยตอบนะคะ แล้วก็ช่วยนับค่ะ อ่ะ มาดูต่อกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นหนังสือไหมคะ ด้านล่างมีข้อความให้ด้วย เรามาฝึกอ่านกันเลยค่ะ ฟ้ามีหนังสือห้าเล่ม แม่ให้แม่ซื้อให้อีกสี่เล่ม ฟ้ามีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม อ้าว คิดได้ไหมเอ่ย อ่านอีกหนึ่งครั้งนะคะ ฟ้ามีหนังสือห้าเล่ม ครูจิตวงไว้นะคะ แม่ซื้อให้อีกสี่เล่ม ฟ้ามีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม แสดงว่าเอาจำนวนหนังสือ เท่าไหร่กับเท่าไหร่รวมกันคะ เอาหนังสือห้าเล่ม รวมกับหนังสือสี่เล่มใช่ไหมคะ อ่า ทำอย่างไรเอ่ย เราก็ใช้วิธีการนับหนังสือทั้งหมดเลยค่ะ อ่า มาช่วยครูจิตนับนะคะ ว่ามีหนังสือทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้หรือยังเอ่ยว่าฟ้ามีหนังสือทั้งหมดกี่เล่มคะ นับไปแล้ว ใครนับแล้วเมื่อกี้ ได้เท่าไหร่ตอบได้ไหมคะ ใช่ค่ะ ได้เก้าเล่ม เราก็เขียนแทนลงไปเลยค่ะ ห้า รวมกับสี่ เป็นเก้า จากโจทย์ข้อนี้ก็จะได้ว่าฟ้ามีหนังสือทั้งหมดเก้าเล่ม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่า ฝึกนับบ่อยๆนะคะ แล้วนักเรียนก็จะนับจำนวนและรวมจำนวนได้เร็วขึ้นค่ะ อ่า วันนี้หลังจากเรียนจบเสร็จ คุณครูก็อยากให้นักเรียนไปทบทวน และทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมในหน้าที่ สามสิบ กับหน้าที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ลองฝึกทำดูนะคะ อ่า และอย่าลืม อยู่บ้าน อย่าลืมใส่แมสและล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย